สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น HYUNDAI H1 นะครับ คันนี้เป็นตัว Deluxe นะครับ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับ จด สองพันสิบสาม นะครับ ก็เป็นสีเทานะครับ สภาพตามที่เห็นเลยนะครับ คันนี้ รถสิบกว่าปีนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็จะพาดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับ ก็เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับโคมไฟนะครับ ก็สายสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกติดมานะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ติดโลโก้ Hyundai มานะครับ ตัวกระจังหน้ายังสภาพดีอยู่นะครับ ตัวโครเมียมไม่ลอกนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ก็ดูใสสะอาดนะครับ สวยงามนะครับ ตามสภาพการใช้งานมานะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับกลับข้างนะครับ อ่าสเกิร์ตนะครับ เป็นสีออกทองๆหน่อยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กของเดิมนะครับ ติดรถมาเลยจากโรงงานนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับผม สภาพสีสวยงามนะครับ ตัวรถนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันสาดนะครับ ที่ประตูคู่หน้านะครับ รถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ เอาไปทำอีกนิดหน่อยนะครับ ความเนี้ยบความสะอาดของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ โลโก้นะครับ ด้านหลังมีติดมาให้ครบๆนะครับ H1 นะครับ ตัว Deluxe นะครับ โลโก้ Hyundai นะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยด้วยนะครับผมโคมไฟด้านหลังนะครับ เป็นสีแดงสภาพสวยสะอาดนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับด้านในเปิดมานะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ สลับกับสีดำนะครับ ตัวเบาะสภาพเบาะไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับ ไม่มีทรุดตัวนะครับ ก็เบาะตามการใช้งานสภาพตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ยังดูดีดูสวยอยู่นะครับ วิทยุหน้าจอของเดิมจากโรงงานมานะครับ ตรงหน้าคอนโซลนะครับ ก็ มีกรอบแอร์เป็นลายไม้นะครับ หน้าคอนโซลเป็นสีดำนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะครับ ไม่ลอกไม่ขาดนะครับ ตัวพวงมาลัยก็ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ตัวรถเราขายตามสภาพตามที่เห็นเลยนะครับ ภายในด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะ สามแถวนะครับ ถ้ารวมแถวหน้าด้วยก็สี่แถวนะครับ คันนี้ก็สภาพเบาะ ด้านหลังนะครับ ก็ยังดูสวยอยู่นะครับ ก็ตามการใช้งานมานะครับ ก็ยังดูดีนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ HYUNDAI H1 คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีได้เต็มไปเลยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ